สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิว พีชสีทอง สีทอง เปลือกบางมากนะคะ เปลือกไม่เหมือนท้อ ไม่เหมือนพีชทั่วไปที่มันจะออกขนๆหน่อยเนาะ แต่ตัวนี้มันเปลือกมันจะเหมือน มันจะเหมือนเชอร์รี่ เปลือกแต่บางกว่าเชอร์รี่นะคะ ไม่แข็งเหมือนเชอร์รี่จะอ่อนนุ่ม อ่ะ ตัวนี้เริ่มสุกละ เริ่มสุกละ เดี๋ยวชิมกัน กัดได้ทั้งเปลือกเลยอะ อืม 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 ฉ่ำน้ำค่ะ อืม อืม ฉ่ำน้ำน้ำ หยดติ้งติ้งเลย ความจริงก็ปอกกินได้อยู่แต่อยากกินแบบเนี้ย ให้เห็นว่ามันฉ่ำจริงๆ อืม ใส่เข้า อ่า ต่อเมื่อกี้ไปเอาของจากเซเว่น ฉ่ำน้ำมาก นี่ นี่ อืม หวาน หอม ไม่ติดขม หอมมากด้วยค่ะ สีทองตกลูกละ สามสิบห้าบาท เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อกินอีก ซื้อที่ตลาด อืม ใครที่ชอบกินพีชแล้วไม่ชอบติดขม ไม่ชอบติดเปรี้ยว หอมหวาน พีช เนื้อพีชมาก เปลือก เปลือกก็อ่อน ไม่แข็ง ไม่เสียวฟัน เปลือกบาง อืม อืม ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ อืม อันนี้ก็คือแบบสุกแล้ว สุกแบบนุ่มๆแล้ว มันจะมีแบบกรอบๆอีก ถ้ากรอบๆก็คือรสชาติเดียวกัน แต่จะ แต่จะกรอบ ถ้าสุกก็จะฉ่ำน้ำหน่อย ปกติถ้าพีชแบบขอบๆรอบๆเม็ดเนี่ย ที่เคยกินมามันจะติดขมนิดหน่อย อันนี้ไม่ติดขม อร่อยค่ะ มีรอบสอง ไม่ได้แพงมาก ลูกละสามสิบห้าบาท ลูกเข้ากำมือ ลูกเข้ากำมือเนี่ย โอเค บ๊ายบาย